ก่อนที่จะเข้าไปดูวิธีการทำอาหารของผมนะครับ ช่วยกดติดตาม ขอคนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ วันนี้ก็จะมาทำไก่ทอดกระชายนะครับ ปกติก็จะมีไก่ทอดกระเทียมเนาะ วันนี้ผมก็จะเอากระเทียมกับกระชายมารวมกัน โอเค เปิดแก๊สให้ร้อนใส่น้ำเปล่า พอน้ำเดือดผมก็จะใส่กระเทียมกับกระชาย จะใส่กระชายเยอะหน่อยนะครับ ช่วงนี้เน้นเมนูกระชาย พอหอมแล้วผมก็จะใส่อกไก่ลงไปผัด ก็เปลี่ยนจากกระเทียมพริกไทยก็มาเป็นกระชายกระเทียม แล้วก็ใส่น้ำมันหอยลงไป ใส่ซอสฝาเขียวสักหน่อย เรียบร้อยแล้วครับ ปิดแก๊สเลย เมนูสำหรับคนต้องการลดน้ำหนักนะครับ ต้องการดูแลสุขภาพ โอเค ไม่ใช่น้ำมัน ไม่ใช่ผงชูรสนะครับ โอเค จัดจานเรียบร้อยนะครับ ก็หน้าตาก็จะคล้ายๆ ไก่ทอดกระเทียมพริกไทยเนาะ แค่เราเปลี่ยนเป็นกระชาย แล้วก็ไม่ใช้น้ำมัน แล้วก็โรยพริกไทยลงไปหน่อย โอเคครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์ คนละหนึ่งแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ